เอาละฮะก็เดี๋ยวได้ไปสอบถามถึงทิศทางการเคลื่อนไหวในช่วงหลังจากนี้
ครับ
แล้วก็การกำหนดกลยุทธ์ด้านการลงทุนด้วยไปกันที่คุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนจากกรุงศรีพัฒนสินสวัสดีครับคุณกรภัทรครับ
ตัว ให้แก่
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็เช่นกัน ลงตรงนี้ทำให้
สวัสดีครับคุณบุรพาคุณสุภชัยครับก็ต้อนรับ
ครับสวัสดีครับ
สัปดาห์นี้นะครับ
ครับ
พร้อมกับตัวผลประชุมเฟดเนาะนะครับแล้วก็เปิดฉากของเดือนพฤษภาคมด้วยนะครับ
อ่า
เอาเรื่องหลักก่อนนะครับเรื่อง FOMC เองคงดอกเบี้ยก็คงเป็นไปตามที่ตลาดคาดหมายไว้นะครับแต่ว่ามันมี keyword สำคัญซึ่งโทนของตัวเฟดนะครับที่มีการให้มุมมองทั้งหมดเนี่ยออกมาเป็นภาพที่ต้องบอกว่าเป็นบวกนะครับเป็นบวกต่อตลาดเลยนะครับเพราะว่า
อือฮึ
มุมมองที่ให้มาเนี่ยเป็น neutral view จนถึง less dovish นะครับก็คือเป็นภาพที่เป็นกลางและก็มีสัญญาณ
อือฮึ
dovish อ่อนๆเกิดขึ้นนะครับตัวนี้สอดคล้องกับมุมมองตัวMUFG นะครับซึ่งคาดการณ์ไว้เมื่อวันอังคารเลยนะครับว่าภาพจะออกมาในโทนนี้นะครับเรื่องแรกก่อนนะครับเรื่องแรกก่อนคือเรื่องตัว ตรึงดอกเบี้ยนะครับและเฟดพูดชัดว่า
อืม
ตัดโอกาสการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในสมมติฐานเขาเลยนะครับอันนี้ก็เคลียร์ในเรื่องตัวความเสี่ยงว่า
อืมอืม
bond yield จะวิ่งทะลุ 4.8% เนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นละนะครับ bond yield สหรัฐเองน่าจะทรงๆนะครับตามทิศทางของตัวเศรษฐกิจระยะถัดไปนะครับเรื่องที่2นะครับที่คนกังวลกันเยอะว่าGDP
อืมครับ
quarter 1สหรัฐเนี่ยออกมาแค่ 1.6% quarter on quarter
อือฮึ
นะครับขณะที่เงินเฟ้อสูงดู sticky เนี่ย stagflation ไหมนะครับอันนี้เจอโรม พาวเวลพูดชัดเจนนะครับว่าไม่ใช่ stagflation นะครับแล้วก็สิ่งที่เขาเห็นเนี่ยนะครับเศรษฐกิจสหรัฐยังแข็งแรงนะครับภาคแรงงานดี นะครับแล้วก็แนวโน้มเศรษฐกิจดูจะเป็น soft landing มากกว่านะครับอันนี้ถือว่าเป็นภาวะที่ดีนะครับอันที่3นะครับคือเรื่องตัวที่มุมมองตลาดส่วนใหญ่ไม่พูดนะแต่ว่าทางเราได้มีการอัปเดตไปเมื่อวันอังคารนะครับคือเรื่องหนึ่งว่าเฟดจะมีการพูดถึง QT
อืม
อืม
tapering นะครับเรารู้จัก QT ครับ
ครับ
QT คือการที่เฟดเองเนี่ยพยายามจะลดงบดุล ผ่านการขายพันธบัตรออกมานะครับก็เป็นการดึงสภาพคล่องกลับนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาทำแบบนี้
อืม
bond yield มันจะดีดขึ้นไปโดยปริยายนะครับแล้วมันมาด้วยวงจรที่ดอกเบี้ยมันเป็นขาขึ้นก่อนหน้านี้ด้วยยิวก็วิ่งมาค่อนข้างเยอะเลยครับ
ครับ
แต่รอบนี้เองเนี่ยเขาประกาศทำ QT tapering หมายความว่าไงครับจากเดิมที่เขาขายสินทรัพย์ออกมานะครับระดับประมาณสัก 9.5 หมื่นล้านเหรียญต่อเดือนเนี่ย
อือฮึ
อืม
เขาจะลดลงมาเหลือแค่ 60,000 ล้านเหรียญต่อเดือนนะครับนั่นหมายความว่าแรงขายพันธบัตรจะน้อยลงเพราะฉะนั้นคนที่อยากซื้อพันธบัตรสหรัฐเองเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะได้
ครับ
return ดีขึ้นเพราะว่าราคา ของตัวพันธบัตรจะไม่ตกต่ำจนยิวพุ่งขึ้นแต่จะเป็นภาพที่ราคาจะทรงๆหรือ ค่อยๆ ปรับขึ้น หมายถึง yield ที่จะลดลงเนี่ยถัดไปนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เป็นภาวะบวกครับว่าการ
อือฮึ
search for yield นะครับในสินทรัพย์ต่างๆกำลังจะเกิดขึ้นรอบใหม่ โดยเฉพาะกลุ่มเศรษฐกิจที่มีภาพของการฟื้นตัว
อืม
แล้วก็ valuation โดยรวมค่อนข้างถูก ผมคิดว่าจริงๆ แล้วฝั่งเอเชียเองเนี่ยน่าจะ enjoy ภาพบวกจากตรงนี้นะครับจากทั้ง 1 ดอลลาร์ที่มีแนวโน้มจะอ่อนค่า 2 US bond yield ที่จะมีภาพของการที่จะค่อยๆ ลดระดับลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นภาพนี้เองเป็นภาพที่ผมคิดว่า เฟดกำลังจะกลับมุมมองอย่างต่อเนื่องแต่อยากให้จับตาดูนิดนึงนะครับเขาคงอยากรอดูแหละว่า
อืม
เงินเฟ้อมันลงเร่งกว่านี้สักหน่อยนะครับแล้วก็จะมีการ ให้มุมมองที่ dovish มากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เองเซ็ตไทยเลยมองภาพที่เป็น กลางถึงบวกครับน่าจะ ประคองตัวแกว่งขึ้นได้แนวต้าน 1373 1378 นะครับแนวรับอยู่ที่ 1355 1360 นะครับทำไมไม่ได้มองแบบขึ้นไปเลย
อือฮึ
เพราะว่ามันมีภาพหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ <clears throat> ในฝั่งตัวราคาน้ำมันที่มันลดลงเร็วนะครับเพราะฉะนั้น energy sector เองเนี่ยมันอาจจะพักๆตัวหรือว่าลงมาหน่อยๆก็จะทำให้ตัวเนี้ยมันคานนะครับแรงหนุนของตลาดเพราะฉะนั้นตลาดเองอาจจะบวกได้แคบๆนะครับยกเว้น
ครับ อือฮึ
energy sector เองมันดูไม่ได้ลงแรงมากอ่ะ
อืม
ก็จะเป็นภาพที่ค่อนข้างดี ส่วนภายในเนี่ยต้องบอกว่า earning momentum ถือว่าดีมากนะโดยเฉพาะ Advance เองเนี่ยเซอร์ไพรส์เลย
ครับ อืม
earning ออกมาดีกว่าตลาดคาดทั้งในขารายได้แล้วก็ต้นทุน
อืม
ก็นี่ก็คือเป็นภาพที่ต้องบอกว่าผมคิดว่าหุ้นไทยเนี่ย earning ถึงตอนนี้น่าประทับใจนะครับโดยส่วนใหญ่ ยังไม่มีตัวไหนที่ miss แบบน่ากังวลนะครับอาจจะมีเดลต้าที่เราเห็นกันว่าเฮ้ย
ครับ
อือฮึ
earning ต่ำคาดแต่ว่ารายได้เขามากกว่าคาดเป็น 10%เลยนะแต่จุดที่ทำให้
อืม
earning มันต่ำคาดเนี่ยคือprofit margin ที่อาจจะต่ำไปหน่อย ก็มันมาในซ้อนภาพที่ตัว
อืม
demand EV มันชะลอพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีเรื่อง
อืม
pricing ที่มีการ negotiate กันใน short term ที่ demand ไม่ได้แข็งแรงมากนักเพื่อดึง volume แต่ว่าตัว
อืม
margin มันก็เลยเบนๆมาอาจจะลดลงมานิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นระยะถัดไปผมคิดว่า ด้วยภาพของตัว demand sector ที่ดีอยู่เนี่ยนะครับหุ้นชิ้นส่วนโดยรวมก็น่าจะไม่ได้เป็นภาพลบน่าจะเป็นภาพที่ค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับมากกว่านะครับผม
โอเค
อืม
งั้น 3-4 ประเด็นตรงนี้คุณกรภัทรเอากรณี QT ของเฟดนะฮะ recap อีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ
QT ก็คือ quantitative tightening ซึ่งตรงข้ามกับ
ครับ
QE ใช่ไหม
ใช่ครับ
QE คือการอัดฉีดเงินเข้าระบบ QT คือการดึงเงินออกจากระบบทีนี้คำถามเนี่ย
ครับ
ภาพต่อจากนี้มันจะเป็นลักษณะแบบไหนมันจะถึงขั้นว่าจะมีการอัดฉีดเงินลงมาเพิ่มเติมไหมหรือแค่อย่างน้อยไอ้ตัวสูบเงินเนี่ย
อือฮึ
มันหายไป
ครับคือ การดึงสภาพคล่องกลับที่ช้าลงนะครับกว่าเดิมเนี่ยก็เป็นภาพบวกแล้วใช่ไหมครับ
อือฮึ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพที่เป็นบวกแล้วแต่ว่าระยะสั้นเองเนี่ยนะครับต้องบอกว่างบดุลของเฟดจะยังคงลดลงอยู่ก็คือยังมีการดึงสภาพคล่องกลับอยู่แต่อัตราที่ชะลอลง
อืม
อ่า
ซึ่งจะทำให้ตัว liquidity ไม่ได้หายไปเร็วแต่ medium to long term ครับ พอดอกเบี้ยมันเริ่มลด
อือฮึ
อ่าฮะ
balance sheet ของเฟดมันก็อาจจะมีโอกาสค่อยๆขยับเพิ่มขึ้น medium to long term อันนี้คือเป็นภาพที่ทาง MUFG ประเมินนะครับในภาพรวมต้องบอกว่าผมคิดว่า liquidity เองเนี่ยนะครับถ้าเศรษฐรัฐเองเป็น
อืมอืม
soft landing จริงๆนะ
อือฮึ
ไม่ได้เป็นภาพของการหดตัวเป็น recession นะซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เห็นนะครับเราก็น่าจะเห็นภาพของตัวทิศทางหลากหลายสินทรัพย์นะครับน่าจะ enjoy ภาพบวกโดยเฉพาะ equity asset ซึ่ง
อือฮึ
อืม
ค่อนข้างจะชอบในเรื่อง liquidity แล้วก็เศรษฐกิจยังคงไปได้ แล้วก็ภาพของตัววงจรดอกเบี้ยลงเป็นตัว support ครับผม
อืมก็คือยิวของฝั่งสินทรัพย์เสี่ยงน้อยอย่างพวกพันธบัตรจะ
อืม
ครับ
ลดลงถูกไหมฮะในภาพนี้
ครับผม
แล้วคนก็จะมาเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงมากขึ้นเช่นหุ้น อย่างนั้นหรือเปล่า
ครับผม
โอเคโอเค
ถูกต้องครับผมครับ
อืม
อ่ะทีนี้มีกรณีของราคาพลังงานสักนิดหนึ่งคือเช้านี้เองก็มีประเด็นข่าวใหญ่ของทางข่าวหุ้นธุรกิจนะครับกรณีกลุ่มประเทศ G7 ที่มีมติ
ครับ
ยกเลิกการผลิตไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าถ่านหินแล้วก็เลยก่อให้เกิดความกังวลว่าเอ๊ะแบบนี้มันจะไปทำให้ราคา LNG นั้นปรับตัวสูงขึ้นในอนาคตหรือไม่ตรงนี้มีมุมมองอย่างไรครับ
ครับจริงๆระยะกลางระยะยาวก็คงเป็นภาพนั้นนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีระยะเวลาในการที่จะปรับเปลี่ยนนะครับแต่นี้มันก็สะท้อนว่าคนที่ทำธุรกิจพวก
อืม
High Sulfur นะครับหรือว่าที่มี
อือฮึ
pollution เยอะ หรือว่าจะกลุ่มที่ไม่ได้เป็น Clean Energy เนี่ยก็คงต้องพยายามปรับตัวนะครับจะพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ตัวพลังงาน มันสะอาดขึ้นนะครับหรือว่าจะมีตัว
อือฮึ
Carbon Capture Storage ในการ protect การปล่อย pollution นะครับก็ตามแต่หรือว่า กระจายตัวเองไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นเป็นสิ่งที่ต้องจำเป็น segment ที่ต้องจำเป็นต้องทำนะครับพูดภาพนี้แล้วกัน
อือฮึ ครับ
ส่วนภาพของตัวธุรกิจที่เป็น Clean Energy อยู่แล้วก็ เป็น Impact บวกต่อ Mega Theme ของเขาเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ผลิตพวกพลังงานไฟฟ้าสะอาดก็
อือฮึ
น่าจะเป็นภาพที่ enjoy ภาพบวก ผู้ประกอบการที่ให้บริการนะครับนำเข้า LNG นะครับแล้วขายก็จะได้ภาพบวกต่อ
อือฮึ
demand ระยะกลางยาวนะครับ
อืม
ผู้ประกอบการที่ ต้องบอกว่า เป็นผู้ก่อสร้างนะครับพวกโรง LNG อะไรพวกนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะได้งานเพิ่มขึ้นเพราะว่าคงต้องขยายกำลังการผลิตกันนะครับเพื่อรับกับตัวแผนโครงสร้างพลังงานระยะยาวของโลกที่กำลังแปรเปลี่ยนไปนั่นเองครับผม
อือฮึ อืมอืมนะครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้เนี่ยถ้าหันกลับมาดูในบ้านเราอะถ้าดูจากธีมตรงนี้ฮะโอเคแหละมันจะมีกลุ่มไฟฟ้าที่อาจจะมีไฟฟ้าดั้งเดิมแต่เขาก็จะมีเรื่องของ LNG ที่เป็นในแง่ของเป็นธุรกิจใหม่ของเขาเนี่ยตรงนี้ถือว่ามันชดเชยกันได้ไหมเพราะว่าดูเหมือนกับเอ๊ะถ้าราคาพลังงานเพิ่มหรือ LNG เพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นแต่ว่าเขาแค่มีออเดอร์ในแง่ของ ในมุมของใบอนุญาตอย่าง LNG shipper ตรงนี้ครับพี่
การนำเข้าใช่ไหม
ครับจริงๆก็เป็นภาพบวกนะครับผมว่าเป็นภาพบวกผมว่าหุ้นไทยบ้านเราเนี่ยนะครับปตทเอ่ย
ใช่ใช่กันนะ อือฮึ
Gulf Energy เอ่ยนะครับหรือโรงไฟฟ้าพวก
ครับ
GPSC B.Grimm พวกนี้ได้ในส่งบวกแน่ๆนะครับผม
อืมครับ
ในขาพวก โรงกลั่นอะไรพวกนี้นะครับก็คงต้องเตรียมในเรื่องการที่จะขยายนะครับพวกโรง
อืม
LNG ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นขาพวกโครงสร้างโมดูลขนาดใหญ่พวก
อืม
SCPI พวกนี้ก็จะได้อานิสงส์เชิงบวกนะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนตัวพวก หุ้นอื่นๆนะครับที่เป็น
ครับ
ธีมประกอบเนี่ยนะครับมันก็เห็นภาพระยะกลางยาวว่าเทรนด์ของโลกมันมาในธีมของตัว Clean Energy นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นที่เป็นพวกธีม Clean Energy พลังงานสะอาดก็คงได้ประโยชน์เชิงบวกนะครับลดหลั่นกันมาครับผม
อืมอืมนะครับ
อืม อ่ะเดี๋ยวขอถามย้ำกลับมาที่ตัวของ
ครับ
Advance สักนิดหนึ่งเมื่อสักครู่คุณกรภัทรพูดถึงกรณีของผลประกอบการที่ออกมาดีเกินคาดนั้นเนี่ย ดูแล้วราคาหุ้นที่ปรับลดลงไปก่อนหน้านี้วันนี้แล้วก็ต่อจากนี้ถือเป็นโอกาสไหมสำหรับตัวของ Advance
ผมว่ามันเป็นโอกาสเลยคือหุ้นมันเป็นภาพของการ sideway sideway down ลงมาอย่างต่อเนื่องเพราะมันไม่มี catalyst ว่า earning จะดีเลยนะครับแต่กลายว่าเฮ้ยตัว
อืม
operation profit เนี่ยออกมา โห 8.65 พันล้านบาทสูงสุดในรอบ 8 ปีนะครับ
อืม
แล้วจุดที่มันดีก็คือ 1 ก็คือรายได้ดีด้วยแล้วก็ค่าใช้จ่ายโดยรวม profit margin ต่างๆทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ต้องบอกว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับหลักๆเลยเนี่ยคือต้องบอกว่า ภาพของตัว profit margin ที่มันทำออกมาอยู่ที่ประมาณสัก ขออภัยนะครับเรื่องตัว cost structure นะครับ
ครับ
ครับ
SG&A per sale เนี่ยที่เรามองว่า มันอยู่สัก 13% กว่าๆเนี่ยตอนนี้อยู่แค่ 11% นะครับแล้วทุกๆ 50 basis point ที่มันต่ำกว่าคาดเนี่ย มัน top up earning ถึง 3% นั่นหมายความว่า quarter 1เนี่ยทำให้เห็น
อืม
upside risk นะครับถ้าเราตีว่า maintain ตรงนี้ได้เนี่ยประมาณสัก 12% ของประมาณการแล้วต้องบอก impact มันเยอะมากนะแต่เอาเฉพาะ
อืม
อืม
แฟร์ปัจจุบันที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขาทำกันเนี่ย ตอนนี้ก็มี upside อยู่ 32% ในเรื่องตัวมูลค่าพื้นฐานนะครับ
ครับ
นั่นหมายความว่าเดี๋ยวรอดู analyst meeting นิดนึงถ้าวิวบวกว่า Advance น่าจะเร่งขึ้นผมว่าได้เป็นตัวที่เริ่มกลับเทรนครับแล้วก็อยากให้จับตาดูในเชิงตัว pattern นิดเดียวนะครับว่าถ้า Advance นะครับ กลับมายืนเหนือนะครับเลเวลบริเวณ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้คือเช้านี้เปิดโดดมาเลยประมาณ
ครับ
5% นะคุณกรภัทรนะ
ครับผม เนี่ยถ้ายืนเหนือ
207 บาท
207 ได้นะครับเป็นกลับเทรนระยะสั้นละนะครับส่วนตัว
อืม
Advance นะครับแล้วก็จะมีจุด breakout ที่ 211 ซึ่งผมคิดว่าเขาจะพยายามขึ้นไป test ให้ได้เลยนะครับจับตาดูกันครับผม
อืมโอเคอันนี้ในเชิงของเทคนิคนี้ในเชิง Fundamental มองมูลค่าอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่
ครับณปัจจุบันเนี่ยประมาณการเห็น upside risk แต่ยังไม่ได้ปรับขึ้นนะครับ
ครับ
เราใช้ตัว discount cash flow ที่ weight average cost นะครับอยู่ที่ 8% ก็ 260 บาท upside ตรงนี้
260
30% ถือว่าสูงมากครับ
อืม
สำหรับตัว Advance ครับผม
ซึ่งย้ำอีกครั้ง 260 บาทตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องมีการปรับประมาณการกันใหม่ใช่ไหมเพราะว่าตัวเลข Q1 ออกมามันดีกว่าคาดการณ์
ถูกต้องเลยครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่า upside เนี่ย3-12% เลย
อ๋
ถ้า
อืม
อ
นักวิเคราะห์เชื่อว่า maintain ตัว SG&A per sale อยู่ที่ระดับ 11% บวกลบได้ upside คือ 12%ที่ต้องปรับ
ครับ
earning ขึ้นมา ซึ่งแฟร์ก็คงดีขึ้นมาอีกนะครับ แต่ว่าในขาของตัว ถ้า conservative ก็สักครึ่งหนึ่ง นะ <laughs> ครับ ก็เดี๋ยวจับตาดูกันผมว่าน่าจะมีการปรับประมาณการขึ้นแหละสำหรับตัว Advance นะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยธีมกระแส ICT เนี่ยเด่นนะครับ Advance เอ่ยนะครับ True เอ่ยนะครับ ผมว่าภาพเดียวกันเลย
อืม
แล้วก็อาจจะมีถึง Inset ด้วยที่ เทรนด์ของตัว Microsoft มาลงทุนบ้านเราเนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวจุด
อืม
Big Data แล้วก็ S Curve ใหม่ของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีบ้านเราครับผม
Inset นะฮะหุ้น Infraset
ครับ
ครับผม
เล็กน้อยฮะประเมินตัวนี้ไว้อย่างไรสำหรับตัว Inset
ครับ จริงๆ Inset เนี่ยเรามองภาพearning Q1 ไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าคือด้วยธีมของตัว งานที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตแบบเร่งตัวมากๆเนี่ยเราแนะนำว่าราคาหุ้นมันตอบรับปัจจัยลบไปแล้วค่อนข้างเยอะนะครับแฟร์ที่3.20 บาท โอ้ตอนนี้ต้องบอกว่า
อืม
upside เยอะเลยครับสำหรับตัว Inset ครับผม
อืม
โอเคคุณกรภัทรกราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ